สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับผมอาจารย์ตั้มจากตั้ม Trading Diary นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในซีรีส์ของ C Programming นะครับวันนี้เรามาเรียนในเรื่องของ Switch Case นะครับคราวที่แล้วเราเรียน if else ไปแล้วใช่ไหมนะครับ วันนี้เรายังอยู่ในหมวดหมู่เดิมนะครับ ก็คือหมวดหมู่เรื่องของประโยคเงื่อนไขนะครับ ซึ่ง Switch Case นะครับอยู่ในหัวข้อของประโยคเงื่อนไขด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอะไรก็ตามที่เราทำได้ในตัว if else เราก็สามารถใช้คำสั่ง switch case มาแทนที่ได้เหมือนกันนะครับ ในบางกรณีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเราใช้กันกรณีแบบไหนบ้างนะครับเเขียนโค้ดให้ดูเลยดีกว่าเนาะนะครับ พอบอกว่าเราใช้ if else เนี่ยลักษณะเอ้ย switch case คล้ายกับ if else เพราะฉะนั้นเนี่ยโครงสร้างมันก็จะเหมือนกับ flowchart ก็ยังคงใช้ flowchart เดิมได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็อาจจะไปไวหน่อยแล้วกันเนาะแล้วก็ include นะครับผมจะเขียนโค้ดให้ดูเลยนะครับ คุณผู้ชมจะได้เห็นภาพแล้วก็เข้าใจนะครับ end function นะครับอ่ะทีนี้ผมซูมให้ดูหน่อยเนาะเผื่อคุณผู้ชมมองไม่เห็นนะครับเอ้นะฮะผมก็แก่เนาะว่ามองไม่เห็นนะฮะโอเคครับคุณผู้ชมครับ อันนี้ผมลองใช้นะครับ ลองประกาศตัวแปรมาตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า score เอาเอา a ก่อนแล้วกันนะครับ เอา a ตัวแปร a เท่ากับศูนย์นะครับ ทีนี้ตัว switch case นะครับ โครงสร้างหรือ structure ของมันเนี่ยหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ S W I T C H switch นะครับ คือเวลาถ้าเราพิมพ์ถูกเนี่ย ในโปรแกรม Dev C เนี่ยมันจะขึ้นตัวหนานะครับ ถ้าเราพิมพ์ผิดอย่างเงี้ยเรา switch ตกตัว h ไปเนี่ยมันก็จะขึ้นตัวบางนะครับ แบบนี้ก็คือ compile ไม่ได้นะนะครับ โอเค switch แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายวงเล็บเปิดปิดนะครับ จากนั้นก็เราก็จะอยู่ในโครงสร้างของเครื่องหมายปีกกาเหมือนเดิมนะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่อยู่ภายใต้เครื่องหมายปีกกาเราต้องกดแท็บเข้าไปด้วยนะครับ อันนี้ผมย้ำให้นะครับคุณผู้ชมครับเราก็พิมพ์ได้ว่านี่คือ end switch นะครับ โอเคไหมทีนี้ชื่อก็บอกครับ เรื่องนี้คือ switch case นะครับ switch ก็ต้องมี case เสมอนะครับอ่ะเราก็ใส่ไปครับ ผมจะเว้นไว้อย่างนี้ก่อนนะครับผู้ชมจะได้รู้ว่าเอ๊ะเดี๋ยวไอ้เจ้าท่อนนี้เราต้องเอามาเอาอะไรมาเติมสักอย่างหนึ่งนะครับอ่ะเราผมจะ blank ไว้ให้ก่อนนะครับอ่ะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้ มันจะมันจะงอกแงกงอกแงกงงงหน่อยนะเออนะครับ อ่ะ อันสุดท้ายจะเขียนว่า default อ่า มามึนๆอย่างนี้ครับ มามึนๆอย่างนี้เลยนะครับ คุณผู้ชมครับ หน้าตาของ Switch Case เนี่ยเป็นแบบนี้เป๊ะเลยนะครับ ทีนี้เรามาทำความเข้าใจมันทีละส่วนละกันเนาะนะครับ อันนี้มันมีหลายเคสใช่ไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนนี้ให้ก่อน คุณผู้ชมจะได้รู้ว่าเดี๋ยวฉันต้องเอาโค้ดมาใส่ตรงไหนนะนะครับ ใส่ตรงนี้นะครับ ใส่ตรงนี้ your code here นะครับเราจะเอาโค้ดเรามาใส่ตรงนี้นะครับ อ่าหน้าตาของ Switch Case จะเป็นแบบนี้เป๊ะเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ผมใช้สีชมพูนะครับ เวลาที่เราเขียนโค้ดมาใช่ไหมครับ มันก็จะไล่ๆมาแบบนี้ ทีนี้มันก็จะเข้าสู่เงื่อนไขนี้ครับ เข้าสู่เงื่อนไขตรงนี้ก่อน เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยในส่วนของ switch เนี่ยนะครับ เราจะ ตรงนี้มันจะต่างกับตัว if else ตรงที่ว่าใน switch เนี่ย ถ้าเอ่อมันมันจะไม่เหมือน if else ถ้าใน if else เนี่ยครับ ใน if แล้วกัน ใน if พอเปิดเข้าไปวงเล็บมาปุ๊บ สิ่งที่อยู่ในนี้เราต้องการตัว boolean เท่านั้น ใช่ไหม boolean เท่านั้น ซึ่ง boolean มันก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง หรือ ศูนย์ ใช่ไหม true หรือ false ใช่ไหมครับ แต่ใน switch case ต่างกันตรงที่ว่าตรงนี้เราใส่ได้เฉพาะ integer หรือ character เท่านั้น character นี่คือ หนึ่ง ตัวอักษรเท่านั้นนะครับ โอเคไหมหนึ่งตัวอักษรเท่านั้นนะครับ นี่จะต่างกันครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย integer เนี่ยก็จะเป็นตัวเลขใช่ไหมครับ มันจะเป็น หนึ่ง จะเป็น สิบ ยี่สิบห้า สามสิบแปด สิบหก อะไรก็สุดแล้วแต่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือความแตกต่างกันระหว่าง if else กับ switch case นะครับ แต่ว่าเฮ้ยเราเอามันทำงงทำงานยังไงวะเนี่ยเฮ้อนะครับทำยังไง มาดูกันนะครับ กรณีนี้ผมจะใช้เนี่ยแล้วก็ใส่ a ไปเฉยๆเลยนะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติ a มันเป็นศูนย์เราอยากจะให้มันออกอะไร เห็นไหมมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นอย่างนี้ แล้วถ้า a ออกหนึ่งมันจะออกมันจะทำอะไรนะครับ เออ แล้วถ้า a ไม่ใช่ศูนย์ไม่ใช่หนึ่งมันจะทำอะไร ความหมายคืออย่างนี้เลยครับ เนี่ย อ่า ท่อนนี้นะครับ เอา a มา เอา a เอา a มาเป็นตัว switch นะครับในการเลือกนะครับ ว่าเอ๊ะถ้า a เป็นศูนย์จะทำอันนี้นะ อ่า เดี๋ยวผมเขียนดีๆดีกว่าเนาะ คุณผู้ชมจะได้เห็นภาพชัดนะครับ เอ๊ะถ้า a เป็นศูนย์จะทำท่อนนี้นะ เห็นไหม a เป็นหนึ่งจะทำท่อนนี้นะ อ่ะ ถ้า a ไม่ใช่ศูนย์ไม่ใช่หนึ่งจะทำท่อนนี้ เห็นไหมครับ อ่า ทีนี้เรามาดูโครงสร้างของมันนะครับ ข้างในเนี่ย ข้างในตัว switch นะครับ มันจะแบ่งเป็นเคสต่างๆนะครับ ในตัวอย่างโค้ดที่ผมเอาให้ดูเนี่ยมันจะมีทั้งหมด สาม เคสด้วยกันนะครับ จะประกอบไปด้วยเคส ศูนย์ เคส หนึ่ง แล้วก็เคสอื่นๆนะครับ default คือเคสทั่วไปนะครับ เคสทั่วไป ซึ่งการการทำงานของมันก็จะลักษณะเดียวคล้ายๆ if else ครับ ตรงที่ว่าจะคือการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ย มันจะทำงานจากซ้ายไปขวาบนลงล่างเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน จะทำงานจากซ้ายไปขวาจากบนลงล่าง เพราะฉะนั้นมันก็จะมาเข้าเคสนี้ก่อน เช็คครับว่า a ไอ้เจ้า a เนี่ยมันเป็นศูนย์ไหม ถ้าเป็นศูนย์ก็ทำอันเนี้ย อันเนี้ยกับอันเนี้ยก็จะไม่ทำแล้วนะนะครับ ก็จะไม่ทำแล้วนะ โอเคไหมอ่า เพราะฉะนั้นแต่เคสเนี่ยมันเป็นศูนย์ไง มันก็จะทำเคสนี้ พอทำเคสนี้เสร็จปุ๊บโค้ดของเราครับก็จะมาเขียนตรงนี้ สีอะไรดี สีเขียว เราก็จะมาเขียนโค้ดตรงนี้ เห็นไหมก็เขียนโค้ดอะไรของเราก็ว่าไป print อง print f if else อะไรข้างในนี้ หรือจะวน loop หรือจะอะไรก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วใน switch case เนี่ยเขาจะมาใช้แค่ไม่กี่อย่าง เอามาใช้ในการ print เอามาใช้ในการกำหนดค่า เอามาใช้ในการแสดงเงื่อนไขต่างๆนะครับอ่ะเสร็จปุ๊บพอมันทำตรงนี้แล้วมันก็จะออกนะครับ โค้ดก็จะมาอย่างนี้ทำมันนี้ แล้วก็ออกมาเลยนะครับ อ่า เป็นอย่างนี้ โอเค ทีนี้ถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้มีค่าเป็นศูนย์ มันมีค่าเป็นเลขหนึ่ง มันก็จะมาเข้าเคสนี้ ข้างบนก็ไม่เข้า default ก็ไม่เข้านะครับ อ่าทีนี้มาดูโครงสร้างมันต่อครับ เคส อุ้ย เราพิมพ์คำว่าเคสนะครับ ซึ่งไอ้เจ้าเคสเนี่ยอยู่ภายใต้ structure ของเครื่องหมายปีกกานะนะครับ อ่าไอ้เจ้าเคสเนี่ย เราก็ต้องใส่อะไรสักอย่างหนึ่งเข้าไปใช่ไหมครับนะตัวนี้เรารับมาเป็น integer ใช่ไหมอ่ารับมาเป็นจำนวนเต็มใช่ไหมครับ เพราะนั้นแต่ละเคสเราก็จะแบ่งเป็นเคสที่มันเป็นเคสจำนวนเต็มนะครับ เช่นถ้ามันเป็นศูนย์ก็ใส่อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากจะใส่ให้มันแบบเออเป็น สิบแปด ว่ะอ่าเราก็ใส่ สิบแปด เอ๊ะมันเป็น ยี่สิบ ว่ะอ่าเราก็ใส่ ยี่สิบ นะครับ แล้วถ้ามันไม่ใช่ สอง เคสเนี้ยมันไม่ใช่ สิบแปด แล้วมันไม่ใช่ ยี่สิบ มันก็จะมาทำตรงนี้ทำให้ดูเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวงงนะครับอ่ะผมอยากจะ print f นะครับ เออ print f ดีกว่า print f นะครับอ่าผมก็จะ print f เขาว่า อะไรดีล่ะ hello world นะฮะถ้าสมมุติว่า a เป็นศูนย์นะครับ มันจะพิมพ์คำว่า hello world ออกมานะครับ ทีนี้ถ้ามันไม่ใช่ศูนย์เอ้ย มันไม่ใช่ สิบแปด มันเป็น ยี่สิบ นะครับ เราก็อย่างนี้ this is a pen นะครับ this is a pen อ่ามันคือปากกานะครับ แต่ถ้ามันไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ทั้งสองเคสนี้เลยนะครับ พิมพ์คำว่า hi มานะครับ พิมพ์คำว่า hi มาแค่นี้อ่ะง่ายๆง่ายๆนะครับ อันนี้มือแฟนผมนะฮะ โอเคครับ แล้วก็ง่ายๆอย่างนี้แล้วเราก็ run เลยนะครับ ปั๊บ เห็นไหมครับ เจ้าโค้ดเนี่ยพอดีผมไม่ได้รับค่ามาจากผู้ใช้นะครับ เพราะฉะนั้นพอผม run โปรแกรมปุ๊บ มันก็จะเข้าตรงนี้เลยครับ เห็นไหม a เป็นศูนย์มันก็เอาศูนย์มาเช็คครับว่าศูนย์มันเข้าเคสไหนนะ อ๋อ มันใช่เคสนี้ไหม ไม่ใช่ ใช่เคสนี้ไหม ไม่ใช่ ใช่เคสนี้ไหม ใช่ ก็ถึงจะทำนะครับ ซึ่งกรณีที่ไม่ได้อยู่ในเคสไหนเลย มันต้องพิมพ์คำว่า default เท่านั้นนะครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมาย colon นะครับ ใน switch case เนี่ยเราใช้ colon หมดเลยนะ เห็นไหมครับ อ่า แล้วก็จุดจุดสังเกตครับคุณผู้ชมครับ เวลาเราใช้คำว่าเคสปุ๊บใช่ไหม เขียนโค้ดอะไรไปเรียบร้อยแล้ว เขียนกี่บรรทัดก็ได้นะครับ โอเคไหม แต่พอเขียนเสร็จปุ๊บ ถ้าจะจบเคสแล้วคุณผู้ชมต้องใส่เบรกด้วย เพราะว่า ตัว switch case เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ เวลาที่คุณผู้ชมเขียนโค้ดโปรแกรมเนี่ย มันจะทำงานจากบนลงล่างซ้ายไปขวาใช่ไหม ถ้าคุณผู้ชมไม่ใส่เบรกนะครับ คือถ้าใส่เบรกปุ๊บเนี่ย มันก็จะหยุดสวิตช์แล้วมันก็จะออกจากสวิตช์นี้ไปเลย แต่ถ้าคุณผู้ชมไม่ได้ใส่เบรก ลองดูนะ ผมลองลบเนี่ย ปั๊บ ปั๊บ สมมติเคส สิบแปด ผมไม่ใส่เบรก เคส ยี่สิบ ผมก็ไม่ใส่เบรก นะครับ ผมเว้นบรรทัดด้วยคุณผู้ชมจะได้เห็นภาพว่าผมกำลังจะทำอะไรนะครับ เออ อาจารย์ตั้มจะทำอะไรวะนะครับ อ่ะ สมมติผมไม่ใส่เบรกในเคส สิบแปด เคส ยี่สิบ นะครับ แล้วข้อเนี้ยพอเราใส่ a เท่ากับศูนย์มันจะมาออกให้แน่ๆใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราไม่ใส่เบรกผลลัพธ์จะเป็นแบบนี้ อ่า นะครับ อ๋อ แต่กรณีนี้นะครับ กรณีนี้มันจะมาที่ hi เลยใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองใส่ สิบแปด สิ อ่า นี่นี่นี่อย่างนี้ อย่างนี้นะครับ กรณีที่ถ้าเราใส่ค่าที่มันไม่ใช่เคสพวกนี้เลยเนี่ย มันก็จะข้ามไปปกติแหละ แต่ถ้าคุณผู้ชมใส่เลข สิบแปด แน่นอนครับว่า สิบแปด เนี่ย พอมันมาเข้าเคสนี้แล้ว มันมาทำโค้ดบรรทัดนี้แล้วใช่ไหม อย่าลืมนะครับ เราไม่มีเบรกนะ พอไม่มีเบรก มันเหมือนรถที่ไม่มีรถที่ไม่มีเบรกอะครับ มันก็จะไหลใช่ไหมอันนี้มันก็จะไหลลงมาข้างล่าง พอมันทำเคสนี้เสร็จปุ๊บ อ้าว เอาไม่เบรกนี่ งั้นก็ทำอันนี้ต่อ เห็นไหม อ้าว อันนี้ยังไม่เบรกนี่ มาทำอันนี้ต่อ นะครับ มันก็เลยปริ้นสามบรรทัดรวดเลย เห็นไหมครับ เราก็เลยจะเห็นว่า เฮ้ย มันพิมพ์คำว่า hello พิมพ์คำว่า this is a pen แล้วก็พิมพ์คำว่า hi มาด้วย สามอันแน่ เพราะฉะนั้น ถามว่าโค้ดเราเนี่ยไม่มีเบรกได้ไหม คำตอบคือจริงๆคือได้ แต่ว่าอาจจะทำให้เราเขียนโค้ดได้ไม่ตรงกับวัตถุประสงค์ของโปรแกรมของเรานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำการเขียนโค้ด เราต้องดู flowchart ประกอบด้วยนะครับ ถ้าเรามี flowchart แล้วก็ดูว่าเอ๊ะงานเราเนี่ยมันการเขียนโค้ดของเราในแนวเนี้ยมันตรงกับ ลักษณะงานที่ลูกค้าเราต้องการหรือเปล่า หรือลักษณะกับลักษณะที่เพื่อนร่วมงานเราต้องการหรือเปล่า หรือตรงกับที่โจทย์เราต้องการหรือเปล่านะครับ ตัว Switch Case ก็คงจะประมาณนี้นะครับผมน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็มาแนะนำให้รู้จักครับว่าตัว Switch Case เนี่ยหน้าตาของมันเป็นยังไง แล้วก็ให้ระวังเรื่องของการเบรกนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่มีเบรกโค้ดมันไหลแน่นอน วันนี้น่าจะประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ